ไม่เดี๋ยวไปกอดอุ่นเลย
อืม
ที่จันน้ำท่วมไหมไม่ท่วมค่ะ งูยมีหยอดเอาก็แฟนเขาบอกเขาหนาวไงเราก็อยากให้เขาอุ่น คนเราอ่ะมันจะอุ่นได้ไงถ้ามันไม่กอด
ผมว่าห่มไงพี่
ไม่คนมีแฟนเขาไม่ต้องห่มผ้าห่มค่ะ เขากอดกันก็อุ่นแล้ว
อืม ของขวัญ22คนครับพี่
ทุกคนขอ22คนค่ะคนละดอกพอ
โอ้ ครับ
22คนคนละดอกพอ22คนค่ะ ขอดอกกุหลาบ22คนคนละดอกค่ะ
รอบดึกไลฟ์ไหมน่าจะไลฟ์ครับออกไปพัทยาแป๊บเดียวแล้วก็ไปหาอะไรกินที่นาเกลือ
จะรอนะคะไลฟ์ให้จริงเถอะ
จริงพี่พูดผมพูดจริง
เดี๋ยวแฟนจะรอนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีก7 คนครับพี่อีก7คนครับ
ทุกคน 22 คนโอ้ไม่ทันแล้ว22คน 22 คนเร็วเร็วเร็วคนละดอกคนละดอกคนละดอกโอ้ยไม่ทันแล้ว
อีก 7 คนครับ
จบ
อุ๊ยโอ้โหอีกคนเดียวไม่ทัน
บิสซีชงแล้วออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะรสผลไม้รวม
มืดแล้วพี่เริ่มมืดแล้วครับ
แต่เราไม่มืดนะ
อืม
สำหรับเราสว่างเสมอ
เมื่อคืนไลฟ์สดไหมเรียวไลฟ์อยู่ครับ แต่ไลฟ์เครื่องแม่ไลฟ์ช่องแม่
ทุกคนอยากข้ามจอไปอยู่จอเดียวกับแฟนน่ะ อยากไปนั่งใกล้ๆได้ไหม
อืม ไม่พี่
อยากไปนั่งใกล้ๆแฟนน่ะ ไปนั่งไลฟ์จอเดียวกันได้ไหม
ได้ครับ ดีครับน้องลีโอสวัสดีครับเมื่อคืนไลฟ์สดไหมไลฟ์อยู่ครับ
เขินแฟนแล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวพากลับบ้านดูไฟคริสต์มาสค่ะทุกคนดิฉันมีไฟคริสต์มาสด้วยที่บ้านเนี่ยมืดแล้วเดี๋ยวพาไปดูไฟคริสต์มาสสวยมาก เดี๋ยวพาแม่แว้นมอไซค์ ตักฝุ่นไหมล่ะเอาเปล่ากับลีดอะ
ใช่พี่
คนละฝุ่นเอาเปล่า
อืม
<laughs> ต่อให้เลยต่อให้เลยสองถนน
ไปโรงเรียนไหมครับพรุ่งนี้ไปครับไปครับ
ทุกคนเดี๋ยวดิฉัน จะขี่ไปแข่งกับลีด ตัวแรงนะ ตัวแรงนะ ไม่ใช่ตัวธรรมดานะตัวแรงนะไฟอยู่ข้างล่างนะ
อืม
เหมือนมดแต่ไม่มดนะ อยากขับไปเที่ยวหาแฟนนะ ท้าแข่ง
ดูไลฟ์สดกี่ทุ่มคืนนี้ประมาณ2-3 ทุ่มครับไม่ดึกมาก
คุณที่สอเจริญอะไร อะไรนะ กลับโทรศัพท์เอามาเลยมาซ้อนท้ายเลย ทุกคนดิฉันจะพาแม่แว้น
พี่ยกล้อหน่อยพี่
โอ้รถหนักมาก
พี่
อะไรจ๊ะ
ยกล้อหน่อยพี่
รถมันแรง
ก็ยกล้อให้ดูหน่อย สวัสดี2,300 คนนะครับพี่ๆฝากขอจอขอใจฝากกดติดตามหน่อยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
มาแล้วเดี๋ยวพายกล้อ ทุกคนดิฉันจะพาแม่ยกล้อละ
ไลฟ์สดกี่ทุ่มคืนนี้ประมาณ2-3 ทุ่มครับไม่ดึกมากเดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับพี่
โอ้ยรีบไปรีบกลับไม่มีอยู่จริงหรอก
จริงพี่ พี่ๆช่วยผมหน่อยพี่เกมนี้ขอชนะพี่แพรรี่หน่อยครับเกมนี้ ไม่แก้ว นาเกลือถนนเขาไม่แก้วเปี่ยวมากไม่ค่อยเปี่ยวพี่เดี๋ยวนี้เขาทำไฟทำอะไรหมดแล้วครับ สว่างแล้วพี่
จอดดีๆ เพราะว่า รถ ทุกคน5 นาที ไปไปเฮ้ยมานี่ เฮ้ยไปไปนี่
เมื่อก่อนนี่ไฟมืดมาก ไม่แก้วมาโรบินสันบอกวินไกลไหมไม่ไกลมากครับไม่ไกลมากครับ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณอุ้มใจครับพี่ ขอของขวัญ17 คนครับพี่ของขวัญ17 คนครับ บอลล็อกคูณสามอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ
แรงเยอะได้ไหน
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมาทีเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยบั๊กป่ะน่ะ ทำไมเด้งมา400เลยอ่ะเมื่อกี้บั๊กหรอหรือว่าอะไรอ่ะ เพิ่งตื่นเหรอตื่นได้สักพักแล้วครับพี่ตื่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โยอยู่ฝั่งวัดฝั่งวัดครับอยู่หลังวัดอยู่หลังวัดผมเด็กหลังวัดนะ ไม่บักไม่บักเฮ้ยทำไมเด้งมา400เลยอะ เด้งมาปึ๊บเลย
โอ้ยทำไมหนูได้เป็นพันนะ
ของขวัญคูณสามแล้วนะครับพี่ของขวัญคูณสามแล้วนะครับ ส่งมาเลยพี่อยากส่งมาเลยพี่ตอนนี้ ของคูณสามอยู่ครับ เยอะเยอะ โยมีเพื่อนโสดบ้างไหมพี่ครับ
นี่ เดี๋ยวชนแม่งเลย รถติ้งนะเว้ย
ดูไลฟ์สดกี่ทุ่มคนนี้ประมาณ2-3 ทุ่มครับไม่เด็กมากพี่ พอดีพอดี เด็กหลังวัดแสบๆทั้งนั้น
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง ถึงแล้ว
เดี๋ยว
อะไรดิโอ
เปล่าพี่
แต่ถ้าดิฉันเป็นคนรักรถแบบดิโอก็ดีนะ ดิฉันจะได้ล้างรถทุกวันนี้ฉันไม่เคยล้างเลย เกลอะเลย
กินข้าวกี่มื้อแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
นี่ทุกคน We very Christmas We very Christmas <laughs> ดิโอ
ครับ
เนี่ยแม่เอาไอ้นี่มาลองขาทีนี้เห็นไหมตองสวยแล้ว
อยากเป็นเซนตาคลอสให้เธอจัง
ปึ๊บ
ตั้ง
อ้าวร้องผิดเหรออ้าวแล้วเหรอ อ้าวเขาร้องว่าไงอ่ะ อ้าวเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้เหรอเขาร้องอย่างนี้นะตอนเด็กเขาร้องอย่างนี้นะ ไอ้เปิดอันนี้นะ We very Christmas เตาดาวคือที่ไหนอ่ะ อ้าวร้องผิดร้องผิดอะไร
ไม่ โทษโทษโทษพี่นี่ผมจุดยานยุงไว้ยุงกัดผมเลยนี่
ยากันยุงเนาะไม่ตื่น
เอ้าก็ผมพูดจริงพี่
อ่ะ จ้าจุดยากันยุง อ้าวเหรอ We with you Merry Christmas ไม่ตื่นนะ เอาไปไหนโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอะเอามาป่ะ เอามาแล้วมายืนถ่ายตรงนี้ไปเอามาหน่อยเดี๋ยวให้แม่เป็น นางแบบ
เออเอา
ชีวิต Merry Christmas อ้าวทำไมกล้องลีโอค้างอะ ลีโอ อ้าวทำไมค้างอะ
โอ้ยพี่นัดโทรมาพี่นัดโทรมา
นัดโทรมาหรือใครโทรมาจ๊ะ ค้างยังรอ น่าเนาะ เออ ไม่เขานัดกับไอ้นัดจะไปไหนไม่รู้ครับทุกคน เออกล้าเนาะกล้าโทรมาเนาะ แม่เอารถไปแลกกับหลีดนางดิฉันซื้อให้นางใหม่ดีกว่าค่ะถ้าเอาคันนี้ไป คันนี้260,000
เธอจะไม่ดี
นี่ตรงนี้มาใกล้ๆมาตรงนี้แหละเออตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เลยไปอุ้มปุ้มปุ้ยได้ปะ ไม่นางจะไปไหนไกลนัดไม่รู้ หมอลอยนัดมารับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มีคนบอกว่าสาวพัทยาโทรมาหรือเปล่าคะพี่แพรรี่
คนที่ ไม่ใช่พี่นัดโทรมานัดจะไปด้วยไงพี่
เออทำไมชอบใส่ร้ายแฟนฉันกันจังเลยพวกเธออ่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอจะเป็นคนอย่างนี้กันน่ะ ฉันรู้สึกเสียใจ
อะไรอ่ะ
หน้าบ้านป่ะเด้อ
โอ้โหไอส้นตีนนี่ไปไปไกลตีนไป เฮ้ยโทษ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 ขอโทษครับ
ที่รัก มาเถอะ
นี่ไอ้นี่อีกตัวโปรไฟล์ตัวเองยังไม่ตั้งเลย
เปิดเลยก็ได้ ปิดดิไม่ใช่ไม่เอาไม่เปิดดิปิดดีกว่า เออทุกคนอย่าเกรียนดิ มาตรงนี้ อารมณ์ขึ้นแล้วเออดูแต่ตาโอ๊ยใกล้เออประมาณนั้นประมาณนั้น เออประมาณนั้นตอนนั้นน่ะ หนึ่งสอง อย่าเพิ่งนะโอ้ยมา
ยิ่ง ยิ่งยิ่งเซ็งเซ็งอยู่พี่ยิ่งเซ็งอยู่ข้าวยังไม่ได้กินเลย
หนึ่ง สองสาม
มาพิมพ์แบบนี้
เขาพิมพ์ว่าไงคะ
เปล่าบอกเลียวไม่รักเลียวเหมือนไม่รักแพรรี่เลยเจ้าชู้100%
หนึ่งสองสาม อะไรนะ น้องไม่ได้มา โมโหหิวเออโมโหหิวแล้วนะ มีคนเจอมาอยู่นี่แหละ อยู่นี่ตรงนี้นี่ข้างหน้านี่ เข้ามาใกล้นะเข้ามาเดินเข้ามาอีก แล้วขยับเอาข้างหน่อยข้างนี้
สงสัยไม่มีใครเอาไงเลยแบบอิจฉาเขา
หนึ่งสอง แป๊บนึงหนึ่งสองสามยิ้ม โอ้ย ดูแต่ตาวาจาไม่ต้องมีแต่คนพิมพ์ดูแต่ตาวาจา เดี๋ยว
เดี๋ยวจบ PK นี้เฮ้ยเดี๋ยวจบ PK นี้ครับพี่เดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปพัทยา
หนึ่ งสอง เขาพิมพ์แบบนี้ค่ะ
บอกเลยลีโอบอกแล้วครับ
หันตัวมาทั้งตัวเลยหันมาทางนี้หันมาทางนี้หน่อย ทุกคนนางแบบดิฉันให้นางแบบถ่ายรูปก่อน โอ้ยมองแม่ลูก หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เจอขับหนีเฉยขับหนีที่ไหนอ๋อพี่เกม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนึ่งสอง
เกมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นพี่เลย
โอเค สวย
อยากกินข้าวนะครับน้องชายครับ ไปก่อนนะไปเที่ยวขับรถดีๆล่ะครับพี่ขอบคุณครับ
ขับรถดีๆนะ
ครับ
เป็นห่วงมาก
เราจะไปดูไอ้นู่นนู่น
เป็นห่วงมากๆเลย เธอชอบขับรถเร็ว
ไม่จริงพี่
ไม่จริงยังไงล่ะที่รัก เดี๋ยวนี้หัวใจเป็นสีชมพูมากทุกคนนี่ต้นคริสต์มาสดิฉัน100 กว่าบาทเอง เด็กมันซื้อมา พนักงานซื้อมา100 กว่าบาท
พี่ลีโอมาโบรถอะไรครับบลูเบอร์รี่ครับบลูเบอร์รี่
โบไหนอีกอะ
เปล่าพี่
ไม่เธอจะไปโบไหนโลไหนไม่เข้าใจ
ไม่พี่ผมไอ้นี่ผมชอบกินบลูเบอร์รี่
ไม่ใช่อ่ะเขาบอกว่า จะไปโบรถไหนอะไรอ่ะรู้นะ
เขาบอกว่ามาโบรสไหนครับเผื่อจะไปซื้อตามก็ผมเลยชอบกินมาโบรสบลูเบอร์รี่
อ๋อรู้แล้วมาโบรู้แล้วหมายถึงอะไร ฉันก็จะไม่ทันฉันรู้นะฉันไม่ใช่คนโง่
อะไรพี่
ต้องปิดลองปิดไฟตรงนี้ก่อนจะได้ถ่ายสวยๆ
เหนียวเรื่องกินยืนหนึ่ง พี่ผมรีบไปก่อนนะครับนัดเดี๋ยวนัดรอนาน
แล้วไหนนัดอ่ะ
นัดก็กำลังมาพี่มันไม่บอกว่ามันเห็นผมไลฟ์อยู่มันเลยยังไม่มา
เออให้มันจริงเถอะแค่นี้ละค่ะ
ดูทำ66เลย เดี๋ยวผมโทรหานะครับ
โทรหาใครคะ
โทรหาแฟน
โอเคจุ๊บจุ๊บแค่นี้ค่ะ
ครับ
โอเคอาบน้ำได้แล้วแค่นี้แหละ